ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ ดำเนินการขอใช้กรรมสิทธิ์ในพื้นที่โรงเรียนเทพพนม ที่ยุบเลิกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ และได้มอบคืนให้กับสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรจังหวัดกระบี่ สปก.โดยนำเสนอเรื่องต่อหน่วยงานต้นสังกัด เพื่อขออำนาจในการดำเนินงานทำนิติกรรม และได้มอบโอนกรรมสิทธิ์พื้นที่ดังกล่าว เมื่อวันที่ 5 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2563 จากสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรจังหวัดกระบี่ สปก.จำนวน 30 ไร่ 2 งาน 86 ตารางวา ตามประกาศราชกิจจานุเบกษา จัดตั้งศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่แห่งที่ 1 เลขที่ 296 หมู่ที่ 10 ตำบลเขาพนม อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่
ปัจจุบันกำลังดำเนินการก่อสร้างศูนย์การศึกษาพิเศษเต็มรูปแบบ
และศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่แห่งที่ 2 เลขที่ 264 หมู่ที่ 7 ถนนกระบี่ท่าเรือ ตำบลไสไทย อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ วิสัยทัศน์ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ ให้บริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึง สอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้เก่ง เอกลักษณ์ บริการดี มีภาคีเครือข่าย กระจายการศึกษา นำพาสู่วิถีพอเพียง บริหารงานโดย นางสาวนงลักษณ์ กุลพิพัฒน์ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ และนางสุภาพร กล้าหาญ รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ จัดการศึกษาในลักษณะศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม และเตรียมความพร้อมของผู้พิการทุกประเภท เพื่อเข้าสู่โรงเรียนจัดการเรียนรวม โรงเรียนเฉพาะความพิการ และศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการ ดำเนินการพัฒนา ฝึกอบรมผู้ดูแลผู้พิการ บุคลากรการจัดการศึกษาผู้พิการ จัดระบบและส่งเสริมการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล สิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาสำหรับคนพิการ จัดบริการช่วงเชื่อมต่อสำหรับผู้พิการ ให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้พิการโดยครอบครัวชุมชน ด้วยกระบวนการทางการศึกษา เป็นศูนย์ข้อมูล รวมทั้งจัดระบบข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาสำหรับผู้พิการ
จัดระบบสนับสนุนการจัดการเรียนรวม และประสานงานการจัดการศึกษาสำหรับผู้พิการในจังหวัดกระบี่ และภาระหน้าที่อื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย อาทิเช่น โครงการพาน้องกลับมาเรียน โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้วยระบบข้อมูลสารสนเทศออนไลน์ Google Site การค้นหาเด็กพิการสู่สถานศึกษา มูลนิธิคุณพุ่ม ห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก ศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลกระบี่ โครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู เป็นต้น
รูปแบบการให้บริการ 1. ผู้เรียนรับบริการแบบหมุนเวียนไปกลับ 2. ผู้เรียนรับบริการที่หน่วยบริการอำเภอ ดังนี้ หน่วยบริการเหนือคลอง หน่วยบริการคลองท่อม หน่วยบริการเกาะลันตา หน่วยบริการปลายพระยา และหน่วยบริการคลองกำ 3. ผู้เรียนรับบริการตามบ้าน
และด้วยสถานการณ์โรคระบาดโคโรนาไวรัส 2019 โควิด-19 จึงมีการปรับเปลี่ยนให้บริการเป็นรูปแบบ On Hand และ On Demand
องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดเป้าหมายมาตรฐาน ครูและบุคลากรศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอื่น ๆ มีส่วนร่วมในการกำหนดมาตรฐานและค่าเป้าหมาย ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ และเผยแพร่ให้สาธารณชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องรับทราบ นำผลการดำเนินงานปีที่ผ่านมาเป็นแนวทางในการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง ใช้หลักธรรมาภิบาล เน้นความโปร่งใสในการบริหารจัดการ ได้รับการประกันคุณภาพภายนอกจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ. มีการกำหนดในปีการศึกษา 2564 ได้ดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ประจำปี 2562 ถึง 2566 โดยมีการทบทวนผลการดำเนินงานที่ผ่านมา และได้วิเคราะห์บริบท ทิศทาง ในการจัดการศึกษาของสถานศึกษา
โดยการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและภายนอก ปัญหา อุปสรรค วัตถุประสงค์ของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พระราชบัญญัติการศึกษาสำหรับคนพิการ แผนการศึกษาแห่งชาติ นโยบายของรัฐบาลและต้นสังกัด ความต้องการของชุมชนและท้องถิ่น รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ปัจจุบัน และนำผลการประเมินคุณภาพภายในและภายนอก มาเป็นฐานข้อมูลในการกำหนดค่าเป้าหมายในปีต่อไป องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ครูและบุคลากรศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ โดยผู้บริหารเป็นผู้นำการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ทุกคนมีความมุ่งมั่น ศึกษา ค้นคว้า อุตสาหะ ทำงานร่วมกันเป็นทีม ตามระบบประชาธิปไตย ยึดหลักธรรมาภิบาล มีความโปร่งใสในการออกแบบระบบบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษาสู่มาตรฐาน โดยการนำกระบวนการ PDCA มาใช้ในการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ระบบสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน กระบี่ Student Information System KSIS และกำหนดปฏิทินปฏิบัติงานที่ชัดเจน เพื่อนำแผนสู่การปฏิบัติ มีการนิเทศ ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินและรายงานความก้าวหน้า และใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ในแต่ละกลุ่มงาน มีการสะท้อนผลจากผู้อำนวยการ ในการปรับปรุงพัฒนาสู่มาตรฐานที่กำหนดไว้ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ มีระบบกลไกในการประเมินคุณภาพภายในที่สอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษา โดยมีคณะกรรมการประเมิน ผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอก และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย เช่น สัมภาษณ์ความพึงพอใจของผู้ปกครอง
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ว่ามีสถานศึกษาศูนย์พิเศษของจังหวัดกระบี่เพราะเป็นสถานศึกษาที่ว่า รวบรวมกิจกรรมต่างๆให้น้องได้พัฒนาในด้านต่างๆด้านที่ว่าครอบครัวหรือว่าผู้ปกครองไม่สามารถพัฒนาน้องได้ค่ะ
ดีใจมากค่ะที่น้องได้มีโอกาส เข้ามาศึกษาที่นี่และได้พัฒนา น้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างมาก
พัฒนาการของน้องหลังจากที่ได้รับการบริการของศูนย์การศึกษาพิเศษ น้องมีการพัฒนาการการเรียนดีขึ้น สามารถเล่นกับเพื่อนเหมือนเด็กปกติได้ ช่วยเหลือตนเอง ช่วยเหลือพ่อแม่ได้ รวมทั้งสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนเด็กปกติค่ะ
และการนำเสนอผลการดำเนินงานตามมาตรฐานสถานศึกษา กิจกรรมการเรียนการสอน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมเสริมหลักสูตร กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ครูทุกคนได้รับการพัฒนาอย่างน้อย 20 ชั่วโมงต่อปี ส่งผลให้ครูได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง ระดับชาติ การประกวดด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ของครูผู้สอนยอดเยี่ยม โรงเรียนการศึกษาพิเศษ บกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดครั้งที่ 10 ส่งเข้าประกวดสถานศึกษาปลอดภัยรับรางวัลปีที่ 2 ติดต่อกัน รางวัลโครงการประกวดร้องเพลงพร้อมจัดทำมิวสิกวิดีโอ เพลงครูไทยยิ้มได้เมื่อภัยมา รับรางวัลชมเชยจากการประกวดร้องเล่นเต้นเพลงพี่หัวดี จากสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ รับเกียรติบัตรระดับคุณธรรม ตามโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม จากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ส่งผลให้สถานศึกษามีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน ด้วยระบบกระบี่ Student Information System KSIS เพื่อเป็นนวัตกรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศข้อมูลผู้เรียน ดำเนินการใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ผ่านการจัดตั้งศูนย์ MOE Safety Center และผลการประเมินคุณภาพตามมาตรฐานระดับคุณภาพยอดเยี่ยม รับรองผลการประเมินตนเองเพื่อจัดส่งรายงานต่อหน่วยงานต้นสังกัด เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ต่อสาธารณชน เว็บไซต์ Facebook e-Office นำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตามกระบวนการ PDCA องค์ประกอบที่ 4 การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษาและการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ มีระบบประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิผล ก่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม โดยการมีกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการเก็บรวบรวมข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล และคัดกรองผู้เรียนโดยผู้ผ่านการอบรมคัดกรอง ทีมสหวิชาชีพ มีการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล โดยคณะกรรมการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้ปกครอง ครูประจำชั้น นักสหวิชาชีพ ครูการศึกษาพิเศษ มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ เพื่อขออนุมัติใช้แผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล และจัดหาจัดซื้อสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อบริการและความต้องการอื่นใดทางการศึกษา
ที่สอดคล้องศักยภาพของผู้เรียน นำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลเข้าสู่ระบบ IEP ออนไลน์ เพื่อขอรับงบประมาณสนับสนุน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Demand และ On Hand มีการจัดทำแผนการสอนเฉพาะบุคคล จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักสูตรของสถานศึกษา 2 หลักสูตร กำหนดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ดังนี้ ร่างกายเจริญเติบโตและมีสุขลักษณะนิสัยที่ดี ร่าเริงแจ่มใส มีความสุข และมีความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น มีคุณธรรมจริยธรรม มีวินัยในตนเองและมีความรับผิดชอบ มีความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ตามศักยภาพของผู้เรียนแต่ละบุคคล กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ครูรักเด็กให้เด็กรักครู เช่น กิจกรรมหนูน้อยน่ากอด เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนรักความสะอาด มีความกตัญญู รู้จักเสียสละ และแบ่งปัน มีความประหยัดอดออม และรักที่จะเรียนรู้ มีความสนใจกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข โดยมีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย จัดทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ปัญหาผู้เรียน สรุปและรายงานผลการพัฒนาผู้เรียน เพื่อสะท้อนกลับให้ผู้ปกครองทราบ สู่การพัฒนาศักยภาพผู้เรียน สามารถเข้าสู่บริการช่วงเชื่อมต่อ จากหลักสูตรสถานศึกษาการศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความจำเป็นพิเศษ อายุแรกเกิดถึง 6 ปี สู่หลักสูตรการพัฒนาทักษะดำรงชีวิตสำหรับเด็กที่มีความจำเป็นพิเศษ อายุ 7 ปีขึ้นไป และส่งต่อผู้เรียนโดยการวางแผนร่วมกับผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในรูปแบบคณะกรรมการ เพื่อจัดทำแผนการเปลี่ยนผ่าน ITP ไปยังระดับการศึกษาที่สูงขึ้น เช่น โรงเรียนเฉพาะความพิการ โรงเรียนเรียนรวม เป็นต้น องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ ได้ดำเนินการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มีโครงสร้างบริหารจัดการ 4 กลุ่มงาน มีคู่มือและแนวทางการปฏิบัติงานตามระบบประกันคุณภาพของสถานศึกษา มีระบบสารสนเทศที่ทันสมัย ข้อมูลที่ถูกต้องเชื่อถือได้ ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน พร้อมใช้งาน ขอสนับสนุนบุคลากรจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการของสถานศึกษา เช่น โยธาธิการและผังเมืองกระบี่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ โรงพยาบาลกระบี่ สาธารณสุขจังหวัดกระบี่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไสไทย องค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย ศึกษาธิการจังหวัดกระบี่ เทศบาลเมืองกระบี่ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สภาวัฒนธรรมจังหวัดกระบี่ ตลอดจนหน่วยงานภาคเอกชน ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีอย่างต่อเนื่อง สะท้อนให้เห็นถึงกระบวนการบริหารจัดการภาวะผู้นำ การสร้างทีมงานที่มีคุณภาพ ร่วมกันขับเคลื่อนองค์กรให้มีการพัฒนาที่ยั่งยืน บรรลุเป้าหมายขององค์กร สร้างความเชื่อมั่น เป็นที่ยอมรับแก่สาธารณชน เป็นสถานฝึกประสบการณ์วิชาชีพของบุคคลภายในและภายนอก เช่น โรงเรียนดร.หนึ่งอินเตอร์แคร์กระบี่ โรงเรียนอำมาตย์พานิชนุกูล มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ ด้วยกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC พัฒนางานวิชาการมุ่งเน้นผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย จัดทำสารสนเทศปักหมุดแผนที่บ้านผู้เรียน ค้นหาเด็กตกหล่นอายุไม่เกิน 18 ปีที่ไม่ได้รับการศึกษา ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นำเสนอผลการดำเนินงานตามโครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู โดยใช้ Google Maps ปักหมุดสถานที่บ้านผู้เรียนเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดกระบี่